ตอนแรกก็คิดว่าบ้านหมุน เพราะว่ามันแบบมีอาการวิงเวียนงงๆจนจนได้เห็นว่าอ๋อ มันไม่ใช่แค่บ้านหมุนแล้วมันเป็นแบบบ้านจริงๆอะมันแบบสั่นจริงๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน คือเราแบบว่าเหมือนแบบมีสติไว้ดีที่สุด ไม่อยากให้แบบเหมือนแบบประมาทประมาทก็อาจจะแบบเกิดความเสียหายได้ทั้งทางแบบต่อแบบร่างกายเราหรือว่าต่อแบบว่าเหมือนทรัพย์สินเราอะไรเงี้ยมันก็ คนก็คงจะประกาศขายเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าในในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่า ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับเราก็ผมยังเก็บมันไว้อยู่ครับของน้องใหม่อยู่ในเหตุการณ์ที่ เหมือนเห็นตึกที่เป็นสองที่มีเขามีทางเชื่อมแล้วหลุดออกมาเลยน้องใหม่อยู่ตรงนั้นนะครับแถวๆนั้น
ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่อยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับ
โอเค
ก็ตอนแผ่นดินไหวก็ก็อยู่ในบ้านแล้วก็ ตอนแรกก็คิดว่าบ้านหมุน เพราะว่ามันแบบมีอาการวิงเวียนงงๆจนจนได้เห็นว่าอ๋อ มันไม่ใช่แค่บ้านหมุนแล้วมันเป็นแบบบ้านจริงๆอะมันแบบสั่นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยตกใจครับแล้วก็รีบออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย
สติสัมปชัญญะของเราตอนนั้นมันมันตั้งรับกับเหตุการณ์ยังไงไหมหรือว่าก็แอบจิตตกไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็พยายามโทรหาคนที่เรารู้จักอะครับว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนเพราะว่าอย่างเออน้องชายผมหรือว่าเอ่ออะไรเงี้ยเขาก็มีคอนโดอยู่ครับก็ก็คุยกันตลอดว่าเอ๊ะอยู่คอนโดเป็นยังไงบ้างแต่ว่าทุกคนก็คือสติดีครับก็เหมือนแบบออกมาอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็ตกใจเหมือนกันเป็นเรื่องที่ตกใจนิดหน่อยครับ
บ้านเรา
ครับ น้องใหม่ไม่ได้อยู่ครับน้องใหม่อยู่แถวทองหล่อครับ ของน้องใหม่อยู่ในเหตุการณ์ที่ เหมือนเห็นตึกที่เป็นสองที่มีเขามีทางเชื่อมแล้วหลุดออกมาเลยน้องใหม่อยู่ตรงนั้นนะครับแถวๆนั้นครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ได้ยินเสียงเช็คใหม่
เราแบบ
เขาก็ตกใจแล้วเขาก็รีบรีบกลับเลย <laughs> ครับ
แต่อย่างบ้านเราเหรอคะมีความเสียหายอะไรบ้างไหมหรือว่า
ก็ไม่จริงๆบ้านไม่มีเสียหายอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมก็จะมีคอนโดอยู่คอนโดก็จะมีรอยร้าวมีอะไรนิดหน่อยครับครับ
ก็คือได้มีการไปตรวจเช็คมาด้วยอะไร
ใช่ครับก็เข้าไปดูมาแล้วครับเรียบร้อยครับครับ
หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้มันหลายคิดว่ามันไกลตัวเลยแต่พอมันเกิดขึ้นมันแบบ
อืม
เราเกิดคิดว่าเราควรมีการตั้งรับยังไงแบบ
ก็จริงๆสติอะครับสติสำคัญที่สุดครับเพราะว่า อ่าถ้าเอาตรงๆก็คือเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้แบบว่าคือเราแบบว่าเหมือนแบบมีสติไว้ดีที่สุดไม่อยากให้แบบเหมือนแบบประมาทประมาทก็อาจจะแบบเกิดความเสียหายได้ทั้งทางแบบต่อแบบร่างกายเราหรือว่าต่อแบบว่าเหมือนทรัพย์สินเราอะไรเงี้ยหรือในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความระแวงเกินไปอ่ะชีวิตเราก็อาจจะแบบเหมือนเครียดได้ครับก็คือ balance ดีๆครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยไม่ประมาทดีกว่าผมว่านะครับ
ได้รับ เอส เอ็ม เอส บ้างไหม
เอส เอ็ม เอส เหรอครับ
จากภาครัฐเลย
เออไม่นะผมไม่เคยอ่าน เอส เอ็ม เอส ตัวเองเลยครับ ผมไม่รู้ว่าใครส่งอะไรมาบ้างก็ไม่เคยอ่าน
ถือว่าเป็นครั้งแรกของแบบประเทศไทยที่แผ่นดินไหวขนาดเนี้ยค่ะ
ครับ
คิดว่าเรื่องนี้มันสอนให้เราแบบเกี่ยวยังไงบ้าง
ตระหนักเกี่ยวกับการใช้ชีวิต
ก็ ผมคิดว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน คือหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่มีทางเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายหลายครั้งแล้วนะครับที่มันที่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นนะครับก็มีสติแล้วก็ไม่ประมาทดีกว่าระมัดระวังตัวไว้แล้วก็ เอ่อพยายามนึกถึงคนที่เรารักไว้ครับสมมุติว่าเราแบบเหมือนแบบเราพ้นจากอันตรายแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนพยายามเช็คพยายามแบบเตือนหรือว่าหาคนที่แบบเหมือนแบบที่เรารู้จักอะไรที่อยู่รอบตัวพยายามแบบเหมือนช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้ครับ
พี่เต๋อแล้วตอนเนี้ยคนขายคอนโดกันเยอะอะด้วยความที่พอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มีแผนอยากจะขายกับเขาไหม
ไม่นะครับก็ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจจะประกาศขายหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ก็อยู่ไปครับ <laughs> ก็
ไม่เราเราอยู่เราอยู่ประจำไหมคอนโดนั้นหรือว่านาน
ได้อยู่ครับ ไปไปมาๆครับก็อยู่คอนโดบ้างอยู่บ้านบ้างครับสลับกัน
ก็คือมัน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 ไม่ได้รับเอฟเฟกต์มากใช่ไหมพี่เต๋อก็ยังยังอยู่ต่อได้
จริงๆมันก็มันก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็
อ๋อ
คนก็คงจะประกาศขายเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าในในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่า ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับเราก็เหมือนยังเก็บมันไว้อยู่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเหมือนถึงขั้นแบบจะต้องรีบขายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างล่าสุดใหม่เขาลง story เขาว่ากำลังเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเอง
ๆเพิ่มน้ำหนัก
อืม
ครับ
อยู่
ครับ
เราให้กำลังใจเขาบ้างเขายังไงบ้าง
ก็ดีแล้วครับผม
เออ
คือเหมือนเขาก็ เป็นความตั้งใจเขาอยู่แล้วครับว่าเออเขาอยากจะอยากจะเพิ่มน้ำหนักอยู่แล้วก็มันก็ไปได้ดีมาก
อืม
ค่อยๆเพิ่มคือเดิมเขาก็กินกินอยู่แล้วแต่มันก็ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเยอะเริ่มแบบดูมีน้ำมีนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็แบบปรบมือ
เออ ดีใจด้วย
เราเราเราช่วยหาอาหาร
เราเราช่วยเราช่วยยังไงพี่
เราช่วยหา
อาหาอาหารบำรุงช่วย
เต๋อ
โอ้ไม่ไม่ไม่เลยครับเขาก็จะดูแลตัวเองเลยเขาก็กินนู่นนี่ปิ้งย่างนู่นนี่เขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีพากินไหมพี่เต๋อ
ครับ ส่วนใหญ่เขาอะพาผมกินใช่ครับ
มาตอน
อ๋อ
แต่ผมก็ผมไม่ตั้งใจจะเพิ่มแต่มันเพิ่มมาเองแล้วตอนนี้ก็คือเละเทะแล้วครับ
อ๋อแต่ว่าเราเพิ่มให้พี่เต๋อ
ใช่ครับผมหลุดไปไกลแล้ว
อ้าว
เออ
หลุดจากเดิมไปเยอะ
สรุปคนที่เพิ่มคือพี่เต๋อเหรอ
ผมเพิ่มเยอะกว่าเขาตอนนี้
จริงว่ะ
เพิ่มเยอะมากครับ
แสดงว่าเราชอบแฟนเราแบบมีน้ำมีนวล
จนงง จริงๆเป็นแบบไหนผมก็ชอบหมดครับเพราะ
เอ้ย
ครับเหมือนคนเราเวลาแบบตกหลุมรักไปแล้วอะครับ
เออ
ต่อให้เขาจะเป็นยังไงเราก็รักเขาอะ
เออต่อเขาเป็นยังไงก็ชอบ
จริงๆน้องใหม่เขามาปรึกษาไหมคะก่อนที่เขาจะบอกว่าเออพี่เต๋อใหม่จะเริ่มแบบทำน้ำหนักเขามาเกริ่นเกริ่นกับเราไว้ก่อน
ไม่ไม่ครับไม่เขาเขาก็ไม่บอกอะไรครับเขาก็ไปเพิ่มของเขาเองครับรู้ตัวอีกทีก็ห้าสิบละ
อืม เออ
ขึ้นมาครับ
ซึ่งซึ่งน้องน้องใหม่เขามีเหตุผลไหมพี่เต๋อในการที่แบบอยากจะเพิ่มน้ำหนัก
เออทำไมถึงอยากจะ
อาจจะแบบผอมเกินไปหรือว่าแบบ
เออหรือว่าโดน
ผม
ห่วงสุขภาพ
ติงหรืออะไร
คือผมคิดว่าเขาก็คงจะเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานนะครับเพราะว่าการการที่เขาแบบเหมือนน้ำหนักน้อยก็อาจจะมีผลต่อเรื่องการแบบเหมือนแรงน้อยเรื่องอะไรเงี้ยครับเขาก็พยายามจะแบบเออเหมือนแบบ
อ่า อ่า
save energy ไว้เพราะเดี๋ยวเขากำลังจะมีงานที่แบบเหมือนแบบ
เออ
ในอนาคตด้วยครับ
ภาพยนตร์
ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
มีให้รางวัลไหมเพิ่มน้ำหนักกิโลละหมื่น
เอออุ้ยพี่เต๋อเขาหมื่นน้อยไปเปล่าพี่เต๋อ
ทองหนึ่งบาทอะไรเงี้ย
แสนแสน
อ่ะ
ระดับพี่เต๋อเนาะ
เออ
ไม่สิ่งที่ตลกก็คือพอพูดไปอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพอเขามาเห็นน่ะ
อ่าอ่า
เอามันเหมือนผมก็ต้องมีรางวัลแล้วไง
อ่า
อ่าครับก็
ก็มีแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดดูก่อน
เออ
รางวัลก็อาจจะแบบพาไปกินข้าว
อ่า
อะไรนะครับ
น้อยไปเปล่า
ไม่รู้ก็หัวใจก็ให้เขาไปหมดแล้ว ก็นับเป็นรางวัลได้
หมดตัวแล้วตอนนี้ไม่รู้จะให้อะไรแล้วเนาะ
ครับก็เออครับ
ให้ตังค์เขาได้เขาบอก
เหมือนชีวิตก็เป็นของเขาไปซะแล้วอะ
ให้ตังค์น้องใหม่ได้น้องใหม่บอกให้ตังค์น้องใหม่ได้
อะไรนะครับ ให้ตังค์ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรึกษากันว่าเขาอยากได้โลเท่าไหร่
เออ
ครับ